ถามกันทุกคนเลยก็คือ ตอนนี้มีไฟมีแรงอยากทำธุรกิจ มีเงินจะไปลงทุนทำธุรกิจ แต่ไม่รู้จะทำธุรกิจอะไรดี ซึ่งวันนี้เนี่ยผมพาทุกคนมาเจอกับคนคนหนึ่งนะครับ ที่ผมเชื่อว่าเขาจะตอบคำถามนี้ให้กับคุณได้อย่างแน่นอนนะหลายคนเรียกเขาว่าอาจารย์ หลายคนเรียกเขาว่าเป็นที่ปรึกษา และหลายคนก็เรียกเขาว่าเป็นหมอดูธุรกิจที่จะมาดูให้ว่า ไม่ได้ดูพื้นดวงนะครับ แต่ดูว่าอ๋อเราเนี่ย background เป็นยังไง อยากจะทำสินค้าขายประมาณนี้มันเหมาะไหมทุนเราได้หรือเปล่า ซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมจะชวนคุณมาคุยกับผู้ชายคนนี้ครับ คือคนที่มีชื่อว่าคุณวี สืบศักดิ์จาก Vcommerce จริงๆในตั้งแต่ตอนผมเริ่มทำธุรกิจแรกๆผมดูพี่วีนะผมจำได้
ฮะ จริงเหรอพี่
ใช่ใช่แล้วตอนนั้นมีพี่วีก็ไปออกหลายรายการเนาะแล้วก็แบบได้ไอเดียแบบปิ๊งไอเดียหลายอย่างเลยจากผู้ชายคนนี้
ขอบคุณครับ ใช่
ต้องขอบคุณย้อนกลับไปในเวลานั้นเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ถึงทีผมบ้างละที่ผมจะเป็นคนมานั่งสัมภาษณ์พี่วีบ้างโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นเอ่อก่อนไปเริ่มการพี่วีเล่าคร่าวๆประวัติให้เพื่อนๆรู้จักได้ไหม
ขอบคุณครับ ได้ ได้เลยครับ
ผมรู้จักพี่วีในฐานะที่ปรึกษา
ครับ
เนาะแล้วก็ก็เป็นคนเก่งเรื่องการตลาดคนหนึ่งเลย ก็เลยวันนี้อยากให้เพื่อนๆได้รู้จักบ้าง
ครับ ได้